มันข่าวว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะชื่อว่าชีนีคือต้องบอกว่ามีเพื่อนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชีนีแล้วนางก็เอามาให้ใช้นะงก็อบอกลองใช้นะจะรีวิวก็ได้ไม่รีวิวก็ได้ก็เลยแบบเออเดี๋ยวว่าใช้แล้วจะรีวิวสรุปว่าอะไรรู้ไหมคะ พอดีว่าคุณแม่ค่ะไปฉีดนะคะเป็นดัดสเปรย์ระง,งับกลิ่นกายไม่ใช่ระง,งับกลิ่นเป็นระง,งับเหงื่อแล้วเราดันไปแพ้แพ้เสร็จมันเป็นรอยดำรอยไหมอะ่ะข้างหนึ่งตรงใต้วงแขนตรงเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยกะว่าโอเครอแผลหายเดี๋ยวจะจะไปทาเลเซอร์สรุปว่าก็เลยหันไปเห็นว่าโอเคคุณเพื่อนให้อันนี้มาก็เลยลองใช้ใช้ไปได้สักประมาณสองอาทิตย์อะ่ะเราก็โอเคทัดเรื่อยๆลองดูเฮ้ยพอหลังจากสองอาทิตย์มาสองกระจก มันข่าวว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะคือเนียนลวดมากไม่ได้ค่ารีวิวนะคะแต่ว่า ใช้แล้ว,วมันเห็นผลจริงๆคือเพื่อนบอกว่าสามารถที่จะทาหัวข่าวข้อสอบข้อพับคือดําตรงไหนทาตรงนั้นนะแล้วมันเห็นผลคือคุณแม่ลองแล้วค่ะมันใช้ได้ผลจริงๆนะแล้วที่สําคัญเนี่ยมันสามารถระง,งับกลิ่นกายได้ด้วยคือใช้เป็นโลออนได้ด้วยนะคะเป็นแบบดีโอเดรนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำอะ่ะแนะน้าเลยควรจะลองใช้เพราะว่าตัวของคุณแม่เอกก็คือตัวดิฉันเองนะคะลองแล้วเห็นผลจริงลองเลยค่ะชื่อว่าชีนีชีนีชีนี